พยายามทำใจให้เป็นหลัก เพื่อเป็นเครื่องยึด ของตัวเอง ทำอะไรต้องมุ่งหลัก ไม่มีหลักมีเกณฑ์ ไม่มีเหตุมีผล มันรวนเล หาความแน่นอนไม่ได้ การอยู่ด้วยความไม่แน่นอน ไปด้วยความไม่แน่นอนทำอะไรก็ตามไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่ เสี่ยง ต่อความผิดพลาดทั้งนั้น ผลแห่งความผิดพลาดก็คือความทุกข์ จะต้องย้อนกลับเข้ามา หาตัวเหตุอันเกิดขึ้นจากความไม่แน่นอนนั่นแหละ เพราะงั้นใจจึงเป็นสำคัญที่จะสร้างความแน่นอนให้แก่ตนเอง คนมีจิตเป็นหลัก มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ ไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานอะไร ย่อมเป็นไป ด้วยหลักด้วยเกณฑ์ด้วยเหตุด้วยผลเป็นความแน่นอน การอบรมจิตใจ ด้วย ศีลด้วยธรรม ก็เพื่อจะให้ใจเป็นหลัก ใจนั้นมีอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเอ็นเอียงไปตามสิ่งต่างๆไม่มีประมาณ อะไรมาผ่านก็เอ็นเอียงไปตามมาพัดนิดๆหน่อยๆสัมผัสนิดๆหน่อยๆก็เอ็นเอียงไปตาม นั่นคือจิต ไม่มีหลักเกณฑ์ ตั้งตัวไม่ได้ ถูกพัดถูกเหวี่ยง ไปมาอยู่เสมอ ความเอ็นเอียงไปมาเพราะการ ถูก สัมผัส ต่างๆนั้น ยังมีผลสะท้อนกลับมาสู่ ตัวเราอีก ท่านจึงให้สร้าง ความแน่นอนให้แก่จิตใจ สิ่งพึ่งพิงของใจก็คือธรรม ธรรมมีทั้งเหตุทั้งผล เหตุคือการกระทำไปด้วยเหตุผลที่เห็นว่าถูกต้องดีงามตามที่ท่านสอนไว้แล้ว เราอย่านำความยากความลำบากเข้ามาเป็นอุปสรรคกีดขวางทางเดิน โดยเหตุโดยผลของเรา เพื่อจะเป็นผลอันดีให้เกิดขึ้นจากตัวเราเอง และอย่าตำหนิ ตนว่าอำนาจวาสนาน้อย ซึ่งไม่เข้าท่าเข้าทาง เป็นลักษณะเหมือนคนขี้บ่น อยู่ที่ไหนก็บ่นเห็นอะไรก็บ่นเกี่ยวข้องกับใครก็บ่น ทำหน้าที่การงาน บ่นให้งานเกี่ยวกับคนบ่นให้คนพบค้าสมาคมกับใครบ่นให้คนนั้น บ่นไม่หยุดไม่ถอยบ่นให้ลูกให้หลานบ่นให้สามีภรรยาส่วนมากเป็นผู้หญิงแต่ต้องขออภัย ที่บ่นเก่งๆหากไม่ได้หลักได้เกณฑ์ การบ่นให้ตนเอง โดยไม่เสาะแสวงหาเครื่อง ส่งเสริม ในจุดที่บกพร่องให้สมบูรณ์ขึ้นมามันก็ไม่เกิดประโยชน์ ใครไม่ได้หาอำนาจวาสนามา ให้เห็นได้อย่างชัดเจนดัง หาสิ่งหาของ ซึ่งเป็นด้านวัตถุ แต่มีอยู่ภายในจิตใจด้วยกันทั้งนั้น หากไม่มีวาสนาแล้วไหนจะมาสนใจกับอัตธรรม เบื้องต้นก็เลยเกิดมาเป็นมนุษย์ สมบูรณ์ ไม่เสียจริต จิตวิกลวิการต่างๆแล้วยังไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นของเลิศของประเสริฐไม่มีอันใดที่จะประเสริฐยิ่งกว่าศาสนธรรม ซึ่งเป็นเครื่อง พยุงสัตว์ ให้รื้อค้นสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ไปได้โดยลำดับดังที่เคยกล่าวเสมอว่านิยานิกธรรมนั่นก็คือออกจากศาสนธรรม นำธรรมเหล่านี้ไปบำรุงจิตใจของเราที่เห็นว่าบกพร่อง ความบกพร่องที่ตรงใดนั่นแหละคือความอาภัพของจิตที่ตรงนั้นการกระทำของจิตความเป็นอยู่ของจิตต้องบกพร่องด้วยกัน เรามองดูจิตนี้มาก ยิ่งกว่าที่เราจะมองอื่นๆเป็นลมๆแรงๆดังที่ว่าตำหนิ อำนาจวาสนาเจ้าของว่าน้อย มันมีอำนาจวาสนา คนอื่นเขาดีหมดแต่ตัวไม่ดี ทั้งๆที่เราทำดีอยู่ทำไมเราไม่ดีเราไปทำความเสียหายอะไรเราถึงไม่ดี การทำดีอยู่จะไม่เรียกคนดีจะเรียกอะไร ความทำดีนั่นแหละเป็นเครื่องรับรองคนผู้นั้นว่าดี ไม่ใช่การทำชั่วแล้วเป็นเครื่องรับรองคนให้ดีไม่มี ตามหลักธรรมไม่มีนอกจากเสกสรรปัญญาขึ้นมาด้วยอำนาจของกิเลส พาให้ชมเชยเท่านั้นกิเลสชอบชมเชยในสิ่งที่ไม่ดีว่าเป็นของดี ตำหนิในสิ่งที่ดีว่าเป็นของไม่ดี เพราะฉะนั้นกิเลสกับธรรมจึงเป็นข้าศึกกันเสมอมา อันใดที่ธรรมชอบกิเลสไม่ชอบ แล้วกิเลสก็อยู่กับใจของพวกเราเองธรรมก็อยู่กับใจ ถ้ากิเลสมีมากก็คอยแต่จะตำหนิติเตียนธรรมเหยียบย่ำทำลายธรรมภายในจิตใจ การที่ยอมเพ็ญตนให้เป็นไป เพื่อความดีงามไม่ได้มรรคได้ผลตามความมุ่งมั่นปรารถนาจึงมีการคัดค้านตนอยู่เสมอเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการตำหนิติเตียนตนว่ามีอำนาจวาสนาน้อย เกิดมาอาภัพวาสนาถ้าใครเขารู้เขาเห็นแต่เราไม่รู้ไม่เห็น ใครเขาเป็นใหญ่เป็นโตภายในจิตใจแต่เราเป็นเด็กเล็กๆราวกับสามเณรน้อยองค์หนึ่ง อยู่ภายในจิตใจนี่ก็คือตำหนิตนเฉยๆแล้วเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาด้วยทำให้น้อยใจตนเอง การน้อยใจนี้ไม่ใช่จะทำให้เรามีความขยันหมั่นเพียรมีแต่จิตใจเพื่อบำเพ็ญตนให้มีระดับอันสูงขึ้นแต่เป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงคือให้เกิดความท้อใจ ซึ่งไม่ใช่ของดีการเป็นอุบายกลอุบายของกิเลสทั้งนั้น เป็นเครื่องพร่ำสอนคน ให้เราทราบไว้ว่าอุบายเหล่านี้คือเรื่องของกิเลส ยังบกพร่องที่ตรงไหน พยายามแก้ไขดัดแปลงลงที่ตรงนั้นถูกต้องกับหลักธรรมของพระเจ้าแท้ไม่ผิด จะต้องสมบูรณ์ขึ้นมาในวันหนึ่งแน่นอนเมื่อรับการบำรุงอยู่เสมอ นี่คือทางที่ถูกต้อง ใครไม่ได้ไปที่ไหนไม่รู้ที่ไหนรู้ที่จิต วาสนาก็รวมอยู่ที่จิต ร่างกายแตกสลายไปแล้วอำนาจวาสนาที่สร้างไว้ในจิตก็ต้องติดแนบกับจิตไป จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ที่จะผ่านพ้นไปหมดเรื่องอำนาจวาสนาใดๆนี้ซึ่งเป็นสมมุติเป็นเครื่องสนับสนุน ในความเป็นอยู่นี้ก็ต้องผ่านไปหมดเมื่อถึงขั้นที่พ้นจากความสมมุติโดยประการทั้งปวงแล้ว ตำหนิที่ตรงไหน มีทางตำหนิตนได้ที่ตรงไหนให้พยายาม เร่งในจุดนั้นขึ้นด้วยความภาคเพียร เราอย่าไปคิดทางอื่น เรื่องอื่นนอกจากตัวให้เสียเวลาและทำให้จิตใจท้อถอยอ่อนแอไปด้วย การสร้างวาสนา ให้มีความสมบูรณ์ขึ้นมาให้มีอำนาจวาสนามากก็สร้างที่ตัวของเราสร้างทีละเล็กละน้อยสร้างไม่หยุดไม่ถอยเช่นอย่างปลวก เขาสร้างจอมปลวก เห็นไหม ใหญ่โตขนาดไหน ขุดเป็นเดือนก็ ไม่ราบเราจะขุดให้มันราบเหมือน ที่ทั้งหลาย ฟันมันสองซี่เท่านั้นน่ะมันสามารถสร้างจอมปลวกได้เกือบเท่าภูเขา นี่เพราะความเพียรของปลวกทั้งหลาย เรามีความเพียรมากยิ่งกว่าปลวก ฟันเราก็หลายซี่ กำลังเราก็มากยิ่งกว่าปลวก ทำไมเราจะสร้าง ตัวเราให้มีความสูงเด่นขึ้นมาได้ ต้องสูงได้ด้วยอำนาจของความเพียรจะเหนือความเพียรไปไม่พ้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ด้วยความเพียร เราทำไมจะกลายเป็นคนอาภัพไปด้วยความเพียร ทั้งๆที่ความเพียรมีมากแต่กลายเป็นคนอาภัพเป็นโดยลำดับไม่มี ถ้าลงได้เพียรตามหลักธรรมที่ท่านสอนมาแล้วไม่มีทางอื่น นอกจากจะทำผู้นั้นให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นภายในจิตใจ เป็นกลายเป็นจิตที่มีหลักฐานมั่นคง เราจะเห็นได้ชัดๆเช่นอย่างเราไม่เคยประพฤติปฏิบัติ เลย เช่นภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆจิตไม่เคยรวมไม่เคยสงบให้เห็นปรากฏบ้างเลยแม้แต่น้อย เวลาเราฟังธรรมที่ท่านแสดงในธรรมภาคปฏิบัติพูดถึงเรื่องสมาธิก็ได้ยินแต่ชื่อ ฟังไม่รู้เรื่องรู้ราวท่านแสดงถึงวิถีจิตที่ดำเนินไป ด้วยความจริง สมาธิเวลาพิจารณาเวลาภาวนาแล้วจิตมีความสงบอย่างนั้นมีอาการของจิตเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นตามจริตนิสัยต่างๆกัน สุดท้าย จิตได้ลงสู่ความสงบอย่าง แนบแน่น มีความสุขความสบายอย่างนั้นเราก็ไม่เข้าใจ พูดถึงเรื่องปัญญาท่านพิจารณาคลี่คลายถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ตลอดถึงโลกธาตุซึ่งเป็นสภาวะธรรมทั่วไปอันควรแก่ปัญญาที่ต้องพิจารณาให้รู้แจ้งจริง เราก็เลยเพียงแต่เข้าใจในคำพูดเฉยๆแต่ความมุ่งหมาย อันแท้จริงนั้นเราไม่ทราบ หรือบางทีอาจไม่เข้าใจเลยก็ได้นี่ ถึงเมื่อเราได้รับการอบรมด้วยจิตภาวนาอยู่โดยสม่ำเสมอจิตก็มีความสงบเย็นใจบ้างอันเป็นผลเกิดขึ้นจากการภาวนา พอท่านแสดงธรรมถึงภาคปฏิบัติ จิตของเรากับ กระแสแห่งธรรมจะเข้ากันเริ่มเข้ากันได้โดยลำดับลำดับ กระแสแห่งธรรมเลยกลายเป็นบทเหมือนกับบทเพลงที่แม่กล่อมลูกให้หลับสนิทนะ จิตใจของเรามีความสงบได้ด้วยกระแสแห่งธรรมที่ท่านแสดง เมื่อสงบได้ใจก็เย็นสบายเห็นผลในขณะที่ฟังธรรมแล้วค่อย เห็นคุณค่าของการฟังธรรมโดยลำดับ และเห็นคุณค่าของการปฏิบัติเข้าโดยลำดับ จนกระทั่งจิตมีความสงบเย็นจริงๆแทบทุกวันทุกครั้งที่ฟังเทศน์ จากภาคปฏิบัตินั่นแหละจิตยิ่งมีความดูดดื่ม และซาบซึ้งมันเป็นลำดับลำดับ มีเพียงขั้นนี้ จิตก็ยอมรับจิตพอใจ ในการฟัง ทำทางภาคปฏิบัติ ยิ่งจิตมีความละเอียดมากเพียงไร สมาธิก็ดีปัญญาก็ดี มีความละเอียดไปตามขั้นเช่นสมาธิมีความละเอียดขึ้นโดยลำดับ ผู้พิจารณาทางด้านปัญญา ก็มีความละเอียดทางด้านปัญญาไปโดยลำดับด้วยแล้ว การฟังธรรมท่านแสดงในทางภาคปฏิบัติทั้งด้านสมาธิจะเป็นขั้นใดก็ตามทั้งด้านปัญญา ขั้นใดก็ตาม จิตจะ รู้สึกจะคล้อยตามไปโดยลำดับเคลิบเคลิ้ม เพลิดเพลินอะไรพูดไม่ถูก ซึ้ง ลืมเวลา มีแต่ความรู้สึกกับธรรมที่สัมผัสกันเกิดเป็นความเข้าใจ ทุกขณะขณะขณะที่ท่านแสดงไปเป็นการซักฟอกจิตใจไปในตัวไปในตัวและกล่อมจิตใจลงไปในตัว ถ้าจิตอยู่ในขั้นที่ความสงบก็เหมือนกับว่ากล่อมลงให้สู่ความสงบ จิตกำลังก้าวทางด้านปัญญาก็เหมือนกับขัดเกลา เวลาฟังเทศเหมือนกับน้ำที่สะอาดเข้ามาชาล้างสิ่งที่สกปรกคือภายในจิตใจให้มันผ่องใสขึ้นโดยลำดับลำดับเห็นผลประจักษ์ในขณะที่ฟัง จิตยิ่งมีความรักความชอบในการฟัง จดจ่อต่อเนื่องกันโดยลำดับอยากได้ยินได้ฟังอยู่โดยสม่ำเสมอทุกวันจะด้วยซ้ำนอกจากนั้นยังอยากจะฟังไปตามโอกาส เวลา อีกด้วย นี่เราคิดดูจิตดวงเดียวนั่นแหละ ในขณะที่ฟังไม่รู้เรื่องก็มีนี่เคยเป็นแล้ว จึงขอเรียนเรื่องความโง่ให้ท่านทั้งหลายฟัง ขณะที่ไปหาท่านอาจารย์มั่นทีแรก ไปฟังท่านเทศแสดงท่านเทศเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาไม่ว่าขั้นไหนไม่รู้เรื่องเลย เหมือนกับร้องเพลงให้ควายฟังเนี่ย แต่ดีอย่างหนึ่งไม่เคยตำหนิติเตียนท่านว่าท่านเทศไม่รู้เรื่องรู้ราว ย้อนกลับมาตำหนิเจ้าของ ว่านี่เห็นไหม ท่านอาจารย์มั่นชื่อเสียงท่านโด่งดังกิตติศักดิ์กิตติคุณท่าน ลือกระฉ่อนมาเป็นเวลานานตั้งแต่เรายังเป็นเด็กๆเรามีความพอใจที่จะได้พบได้เห็นได้ฟังโอวาทของท่านวันทีนี้เราไม่ได้มาฟังแล้วไม่เข้าใจเราอยากเข้าใจว่าเราฉลาดเราโง่แค่ไหนนะ เราเคยฟังเทศทางด้าน ปริยัติฟังจนกระทั่งถึงสมเด็จเราเข้าใจไปหมดแต่เวลามาฟังเทศท่านอาจารย์มั่นซึ่งเป็นองค์ที่ประเสริฐเราเชื่อแล้วว่าท่านพระประเสริฐ พระกุชื่อรือนามมานานไม่เข้าใจ นี่เห็นแล้วยังความโง่ของเราเราหาความโง่มาเต็มตัว ความฉลาดยับหนึ่งไม่มีจึงไม่สามารถที่จะเข้าใจอรรถธรรมของท่านที่แสดงอย่างลึกซึ้งดังที่พระทั้งหลายท่านเคยเล่าให้ฟังท่านแสดงแหมวันนี้ท่านแสดงธรรมลึกซึ้งมากนี่ แต่เรามันลึกซึ้งที่ไหนไม่มีซึ้งอะไรเลยไม่เข้าใจ นี่ชะโง่ไหมทราบได้ยังว่าเจ้าของโง่นี่ตำหนิเจ้าของดีอย่างหนึ่งที่มันจะตำหนิท่าน พอโกยกรรมเข้ามาทับเขาเสียอีกทั้งที่หนักอยู่แล้ว ท่านฟังท่านไปนานๆเราปฏิบัติไปทุกวี่ทุกวันทุกเวลา แล้วฟังเทศท่านค่อยเข้าใจจิตค่อยได้รับความสงบเย็นเข้าไปโดยลำดับ นี่ค่อยรู้สึกว่าค่อยซึ้งเทศธรรมเทศนาท่านเข้าใจ พูดถึงเรื่องสมาธิและแจ๋วภายในจิตใจ จากนั้นก็เริ่ม เข้าใจโดยลำดับลำดับซาบซึ้งโดยลำดับลำดับทีนี้เลยกลายเป็นคนหูสูงไปแล้ว สูงอย่างนั้น ไม่อยากฟังเทศของใครเลย เทศไม่ถูกจุด ที่ต้องการ เทศไม่ถูกจุดของกิเลสที่ซุ่มซ่อนตัวอยู่ เทศไม่ถูกจุดของสติของปัญญาซึ่งเป็นธรรมแก้กิเลสนะ พูดไม่ถูกเทศไม่ถูกจุดแห่งมรรคผลนิพพานนะ เพราะความซึ้งความเชื่อ เหตุที่จะเชื่อเหตุที่จะซึ้งก็เพราะเห็น เหตุเห็นผลปรากฏภายในใจของตนในขณะที่ฟังโดยลำดับลำดับ นั่นแหละนี่แหละจิตดวงเดียวนี้ ขั้นเวลาหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งและเวลาหนึ่งเป็นอย่างหนึ่ง ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะสิ่งเกี่ยวข้องกับจิต หุ้มห่อจิตนั้นมันมีแต่สิ่งที่ดำๆทั้งนั้น สกปรกทั้งนั้นธรรมที่สะอาด เข้าไปไม่ถึงเพราะความสกปรกของจิตมีมาก เทน้ำลงคลุกหนึ่งยังไม่ปรากฏ ความสกปรกนั้นจะหลุดลอยออกบ้างเลย ต้องเทลงเทลงล้างชะล้างขัดถูกัน อย่างเต็มกำลังความสามารถไม่หยุดไม่ถอยแล้วก็ค่อย สะอาดขึ้นมาสะอาดขึ้นมานี่แหละธรรมที่ท่านแสดงเหมือนกับ เทน้ำลงล้างสิ่งที่สกปรกอยู่ภายในจิตใจของเราซึ่งมันไม่ยอมเข้าใจอรรถธรรมอะไรเลย ทั้งที่เป็นธรรมอันประเสริฐแต่จิตมันไม่ประเสริฐจิตมันสกปรกจิตมันเป็นของไม่มีคุณค่า ธรรมแม้จะมีคุณค่ามากเพียงไรมันก็ไม่ยอมรับ เพราะสิ่งที่ต่ำกับสิ่งที่สูงมันเข้ากันไม่ได้ ขณะที่มันโง่มันจะเอาความฉลาดมาจากไหนขณะที่มันเศร้าหมองมันดำมันจะเอาความแจ้งความขาวมาจากไหนต้องอาศัยการชำระเรื่อยๆมัน ค่อยสะอาดขึ้นมาค่อยสะอาดขึ้นมาก็ปรากฏเป็นของมีคุณค่าขึ้นมาอะไรๆเมื่อจิตมีเริ่มมีคุณค่าขึ้นมาเสียอย่างเดียวเท่านั้นสิ่งที่มาเกี่ยวข้องก็ค่อยมีคุณค่าขึ้นมาโดยลำดับแม้ที่สุดได้ยินเขาร้องไห้เขาด่ากัน ทะเลาะกันเถียงกันยังนำเข้ามาเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าขึ้นได้จากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานั้นนะ เนี่ยจิตความเปลี่ยนแปลงของจิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้จากการประพฤติปฏิบัติจากการอบรมตนอยู่โดยสม่ำเสมอ นี่คือการสร้างวาสนาสร้างอย่างนี้ การตำหนิตัวเองไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลย นอกจากทำให้เกิดความอับเฉาน้อยเนื้อต่ำใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเราตั้งใจจะมาสลัดปัดกิเลสออกจากจิตใจแต่เรามาก่อโกยจิตใจด้วยอาการต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วนี้จึงไม่สมเหตุสมผลที่เราต้องการ ที่เรา มุ่งประพฤติปฏิบัติตนเพื่อส่งเสริมตรงนั้นเลย วาสนานี่อยู่กับใจ สร้างตรงนี้แหละตรงที่พูดเนี่ยพยายามสร้างพยายามขัดเกลาลงไป กิเลสมันมีหลายชนิดตัวมันดื้อมันก็มี ส่วนมากมันดื้อทั้งนั้นแหละกิเลส ถ้ามีกำลังมากก็ดื้อมากมีกำลังน้อยก็ดื้อน้อย แล้วแต่มันมีมากมีน้อย ของไม่ดี มีมากอะไรมันยิ่งแสดงความไม่ดีให้เห็นมากนั่นแหละเราต่อสู้ตรงที่มันไม่ดีเพื่อเอาของดีขึ้นมา ครองภายในจิตใจ เรื่องความขยันหมั่นเพียรความอดความทนการเจริญเมตตาภาวนาทุกด้านเพื่อจะแก้สิ่งที่ มันดื้อด้านอยู่ภายในจิตใจของเราเนี่ย มันคอยทำลายเราด้วยวิธีต่างๆทั้งๆที่เราเข้าใจว่าเรามาบำเพ็ญความดี แต่มันก็ติด มาด้วยภายในจิตของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเมื่อไรมันก็ต้อง พยายามทำลายเราอยู่เสมอ เราจึงไม่ควรไว้ใจไม่ควรนอนใจ มันแทรกอยู่ในนั้น เรามาอยู่ในป่ามันมาด้วยเพราะมันอยู่ที่จิต เราอยู่ที่ไหนมันอยู่ด้วย เราว่าเราไป บำเพ็ญธรรม มันไม่เป็นผู้บำเพ็ญธรรมก็ตามแต่มันก็ติดแนบไปด้วยนั้นแหละกับผู้บำเพ็ญธรรมแล้วไปเป็นข้าศึกต่อผู้บำเพ็ญธรรมแล้วผู้บำเพ็ญธรรมก็ไม่ทราบ ว่ากิเลสมันมาทำลายเราเมื่อไหร่เราเลยถือสิ่งทำลายนั้นความคิดที่ทำลายตนเองนั้นเข้าใจว่าเป็นของดีและติด ปัญหาตัวเองในข้อนี้โดยไม่เข้าใจว่าเป็นปัญหา ติดกิเลสตัวเองในข้อนี้โดยไม่เข้าใจว่าเป็นกิเลส ถูกทำลายตนเองยังไม่เข้าใจว่าถูกทำลายนั่น เรื่องกิเลสมันสลับซับซ้อนอย่างนี้การปฏิบัติธรรมต้องใช้สติปัญญา มันจะสามารถทราบ ความดีความชั่วความผิดความถูกอันใดเป็นกิเลสอันใดเป็นธรรมซึ่งมีอยู่ภายในตนคือภายในจิตของเราดวงเดียวนี้ มีวาสนามีทุกคน อยู่ที่ใจนี้ ใครจะไปแข่งกันไม่ได้ท่านห้ามไม่ให้แข่งอำนาจวาสนากัน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานถ้าเขาไม่ไปดูถูกเหยียดหยามเขาว่าเขาเป็นสัตว์ เพราะการท่องเที่ยวในวัฏสงสารเปรียบเหมือนกับเราเดินทาง ย่อมมีสูงสูงต่ำต่ำลุ่นลุ่นดอนดอนขรุขระสะดวกบ้างเป็นธรรมดาอย่างนั้นตลอดไป ในขณะที่เขาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็คืออยู่ในสถานที่ลุ่มลุ่มดอนดอนหรือขรุขระลำบากลำบน แต่ผู้เดินทางก็คือจิต พระมหากษัตริย์ที่เรายกย่องว่า ท่านเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองหรือเป็นพ่อบ้านพ่อเมือง เวลารถท่านเสด็จไปตามถนนทางลงที่ต่ำท่านก็พระมหากษัตริย์ก็ต้องลงไปที่ลุ่มๆดอนๆก็ต้องไปตามสายทางที่พาให้ไปขึ้นที่สูงก็ขึ้นแต่พระมหากษัตริย์องค์นั้นแหละ ขึ้นลงต่ำก็พระมหากษัตริย์ขึ้นสูงก็พระมหากษัตริย์องค์เก่านั่นแหละนี่จิตเวลามันขรุขระก็คือจิตดวงนั้นเนี่ย มีวาสนาอยู่ภายในตัวแต่ถึงคราวลำบากก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาเพราะโลกนี้มันมีทั้งดีทั้งชั่วสับปนกันอยู่ เมื่อโลกมีทั้งดีทั้งชั่วสับปนกันอยู่จิตใจของเรามันมีทั้งดีทั้งชั่วจะไม่ให้มันแสดงตัวได้อย่างไรมันต้องแสดง ถ้าเราเป็นนักประพฤติปฏิบัติเพื่อรู้เพื่อเข้าใจสิ่งที่มีอยู่กับตนว่าสิ่งไหนควรแก้สิ่งไหนควรถอดถอนสิ่งไหนควรบำเพ็ญเราก็ควรจะยินดีตามความจริงที่มันแสดงขึ้นมาให้เราได้แก้ไขและให้เราได้ส่งเสริม นี่ชื่อว่านักธรรมะ กล้าเผชิญหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งหาที่เผชิญไม่ได้หมดภัยหมดเวรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ทราบว่าจะสู้กับอะไร เวลาที่มันมีข้าศึกอยู่ก็ต้องสู้ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั่นแหละคือข้าศึก ต่อตัวของเรา เวลานี้เรามาลบกับกิเลส กิเลสนี่อยู่ในตัวของเราเราอย่าหลงกลมายาของกิเลสที่หลอกเรา จะชื่อว่าเป็นผู้ แสวงหาความฉลาดเพื่อแก้กิเลส อย่าให้กิเลสมาหาอุบายมัดคอเรา ถูกมัดดีเหรอ เราเห็นไหมคนอยู่ในห้องขังดีเหรอ ถูกต้องหา ยังดีมีทางแก้แต่ ถูกต้องขังนี่สิ หมดท่า กิเลสกับเรามันต่อสู้กันนี่เหมือนผู้ต้องหาเวลานี้ ใจเหมือนผู้ต้องหากิเลสก็มีธรรมก็มี ทางหนึ่งทางชั่วทางหนึ่งทางย่ำยี ทางไหนมีกำลังทางนั้นก็ชนะ เวลานี้เราจะเอาทางไหนเป็นทางชนะทางไหนเป็นทางแพ้กิเลสกับธรรมอยู่ในใจดวงเดียวกัน เราต้องพยายามต่อสู้ เพื่อชิงชัยได้หลัก